สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันอีกครับคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ผมก็ได้นำเลขสูตรที่ได้คำนวณประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนล่างเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวสองตัวเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่หนึ่ง สาม สอง เก้า แปด สี่ สอง สาม สอง เก้า แปด สี่ สอง เลขท้ายสี่ตัวครับ เก้า แปด สี่ สอง เก้า แปด สี่ สอง สามตัวบน แปด สี่ สอง แปด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ สอง เลขท้ายสองล่าง เก้า แปด เก้า แปด นี่เป็นผลการออกงวดล่าสุดครับ สิบสอง มีนาคมนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี กันอีกครับ งวดล่าสุดครับที่ผมลงคลิปไว้วันที่สิบนะครับวันที่สิบ สลากหวยลาวพัฒนาไม่ออกครับเลื่อนมาออกวันที่สิบสอง ผมก็ยัง ได้นำชุดเดิม ไว้เป็นหลักอยู่เลยครับแต่ก็หลุดนะครับทั้งสองตัวบนสองตารางชุดสามตัวหลุดหมดครับต้องขออภัย เอฟ ซี กันอีกนะครับติดต่อกันสามงวดนะครับสามงวดสี่งวดไม่มาครับก็ต้องมาลุ้นกันใหม่ครับลุ้นกันวันที่สิบสี่นี้จะมาหรือไม่ครับผมได้คิดค้นคำนวณนะครับสูตรบางสูตรอาจจะผิดพลาดนะครับเมื่อผิดพลาดก็ทำให้ตัวเลขก็หลุดไปตามนะครับมาลุ้นกันต่อครับวันที่สิบสี่ครับมาดูการคำนวณครับ หาเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมแนะนำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก เก้า แปด สี่ สอง มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับดูที่หลักพันครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรคำนวณในแต่ละสูตรจะนำตัวเลข หลักพันงวดล่าสุดคือเก้าคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าเป็นตัวตั้งเก้าตัวนี้จากการนำ อ่าได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับสูตรนะครับได้จากการนำหลักพันคือเก้าบวกตัวเองนะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดบวกสิบแปดเอาแปดตัวหลังมาตั้งตั้งแปดนับลดจากแปด หนึ่งแต้มคือเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าละครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่หลักพันสูตรที่สองได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือเก้าให้บวกหลักพันก่อนหน้านั้นอีกว่าคือสี่คือห้าครับเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่เมื่อได้สิบสี่เอาสี่ตัวหลังมาตั้งตั้งสี่แล้วก็บวกจากสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแต่หลักพันสูตรที่สามได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำ หลักแสนก็คือสามบวกหลักพันคือเก้าครับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนำผลลัพธ์คือสองบวกหลักพันอีกหนึ่งครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดเมื่อสิบเอ็ดเอาหนึ่งตรังมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไป เลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักพันสูตรที่สี่ครับได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนนะครับคือหนึ่ง สองบวกหลักพันคือเก้าครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนำผลลัพธ์คือหนึ่งต้นหลังครับบวกหลักพันคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบเพิ่มเท่ากับสิบเอาศูนย์ลงมาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกจากศูนย์เพิ่มไป ให้เลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มจนกันสี่สูตรก็จะได้เลขที่ผมนับแต้มจนในครับมีหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดได้หกตัวในหกตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเองครับผมหนึ่งเลขสองดึงเลขห้าดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดครับสอง ห้า เจ็ด แปดดึงสี่ตัว จากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับสอง ห้า เจ็ด แปดครับ มาดูสูตรหลักร้อยต่อครับเราสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยมาสูตรคือแปดคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้หกเป็นตัวตั้งหกตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือแปดบวกตัวเองครับไปลงไปเท่ากับสิบหกพอที่สิบหกเอาหกตัวหลังมาตั้งตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แต่เป็นหลักร้อยสูตรที่สองครับได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยงวดสุดคือแปด ให้บวกหลักร้อยก่อนนั้นนั้นอีกวันหนึ่งก็คือสองครับศูนย์บวกสองเท่ากับสิบเมื่อเท่ากับสิบเอาศูนย์ลงมาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับ เก้าตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือคือสามครับบวกหลักร้อยคือแปดครับสามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด เมื่อสิบเอ็ดเอาหนึ่ง เมื่อได้สิบเอ็ดครับเอาหนึ่งนะครับเอาหนึ่งตัวหลังนะครับบวกหลัก ร้อยคือแปดครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เมื่อกับเก้าตั้งเก้าครับแล้วก็บวกแค่เก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวเข้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนก็คือสองครับบวกหลักร้อยคือแปดครับสองบวกแปดเท่ากับสิบ เมื่อได้กับสิบเอาศูนย์ตัวหลังบวกหลักร้อยเทียงครับศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดเท่ากับแปดเอาแปดตัวหลังมาตั้งตั้งแปดนับลดจากแปด หนึ่งแต้มคือเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อครบสี่สูตรคำนวณ ให้นับแต้มจนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนในบังคับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ได้หกตัว ในหกตัวนี้ครับผมได้นำสูตรมาเทียบผจญเพื่อดึงเด่นครับผมดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขสี่ดึงเลขเจ็ดครับสอง สาม สี่ เจ็ดดึงสี่ตัวจากหกตัว เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับสอง สาม สี่ เจ็ดนะครับมาดูสูตรหลักสิบต่อครับต้องสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดก็คือสี่มาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดเป็นตัวตั้ง เจ็ดตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบคือสี่บวกตัวเองก่อนครับสี่บวกสี่เท่ากับแปดเท่ากับแปดเอาแปดลงมาตั้งตั้งแปดนับลดจากแปด หนึ่งแต้มคือเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไป เลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปเลยสี่สูตรที่สองครับได้ห้าเป็นตัวตั้งห้าตัวนี้ได้จากการนำหลักสิบคือสี่บวกหลักสิบก่อนนั้นนั่นอีกว่าหนึ่งคือหนึ่งครับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าไปได้กับห้าตั้งห้านะครับห้ามาตั้งตั้งห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแต่ไปหลักสิบสูตรที่สามได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำตัวนี้ครับให้นำหลักแสนคือสามบวกหลักสิบคือสี่ครับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักสิบคือหนึ่งครับคือสี่ครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักหน่วยคือสองครับบวกหลักสิบคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับหก นำผลลัพธ์คือหกนะครับบวกหลักสิบอีกทีครับหกบวกสี่เท่ากับสิบเท่ากับสิบเอาศูนย์เรามาตั้งตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์ หนึ่งแต้มคือเก้า แล้วก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณก็ให้นับแต้มจนกระทั่งสี่สูตรนะครับจากด้านนี้ที่ผมนับแต้มจนเนี่ยนะครับมีหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้าได้หกตัว ในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตำแหน่งครับผมหนึ่งเลขสองเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้า สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ตัวครับเป็นเลขเด่นประจำ หลักสิบนะครับสอง สาม เจ็ด เก้าครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อครับต้องสี่สูตรครับแต่ในสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือสองคำนวณครับสูตรที่หนึ่งให้สี่เป็นตัวตั้งสี่ตัวนี้ในจากการนำหลักหน่วยคือสองบวกตัวเองครับสองบวกสองเท่ากับสี่มาแล้วกับสี่ตั้งสี่ครับตั้งสี่บวกจากสี่เพิ่มภายในเก้าตัวกันนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อเป็นหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้ง เจ็ดตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยวันละสุดคือสองให้บวกหลักหน่วยก่อนนั้นนั้นอีกก็นึงคือห้าครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเมื่อเท่ากับเจ็ดตั้งเจ็ดแล้วก็บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามนะครับได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้นะครับได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักนะครับ ให้นำหลักพันคือเก้าครับบวกหลักหน่วยคือสองครับเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนำผลลัพธ์คือหนึ่งตัวหลังบวกหลักหน่วยคือสองครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามครับเท่ากับสามได้สามตั้งสาม แล้วก็บวกจากสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ สี่ครับได้สองเป็นตัวตั้งนะครับสองตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักนะครับ ให้นำหลักร้อยคือแปดครับบวกหลักหน่วยคือสองครับแปดบวกสองเท่ากับสิบนำผลลัพธ์คือศูนย์ตัวหลังบวกหลักหน่วยคือสองครับหนึ่ง ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเท่ากับสองได้ตั้งได้สองตั้งครับตั้งสองบวกจากสองเพิ่มไป เลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจากได้เลขที่ผมนับแต้มชนในครับมี สี่ ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบประชนเพื่อดึงเด่นครับ ผมหนึ่งเลขสี่ตัวเลขห้าตัวเลขแปดตัวเลขเก้าครับสี่ ห้า แปด เก้าดึงสี่ตัวนะครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับสี่ ห้า แปด เก้าครับ นี่เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวนะครับในชุดสองตัวล่างก่อนครับ เป็นชุดสองตัวล่างครับและชุดสองตัวบนครับดูชุดสองตัวล่างก่อนนะครับชุดสองตัวล่างผมนำหลักพันสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด แปดจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับสอง สาม สี่ เจ็ด จะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว เอ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง เจ็ด ห้าวันสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดครับแปดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ดทั้งหมดจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสิบหกชุดสองตัวล่างครับและมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับสี่ ห้า แปด เก้า จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาจากนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว S สองนะครับในที่สามครับ มาดูกันต่อครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับในสาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้านะครับเจ็ดวางสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เก้าทั้งหมดจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี้เป็นชุดสองตัวบนชุดตรงตรงสิบหกชุดมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับดูที่ชุดสองตัวล่างกันนะครับในชุดสองล่างตามสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดนะครับในสิบหกชุดนี้นะครับผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมีสอง สอง สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สี่ชุดครับสอง สอง สอง สี่ เจ็ด สองและเจ็ด สี่ สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดจากสิบหกชุด สองตัวล่างครับมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวล่างนำมาเทียบมาชนนะครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านนะครับมาดูการสรุปชุดเด่นสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้นะครับสิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า เก้าครับสอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่ได้จะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบน นำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านนะครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับสอง สาม สี่ เจ็ดครับ สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ตัวนี้ครับผมดึงเด่นสองตัวครับผมดึงเลขหนึ่งเลขสองครับและดึงเลขสี่ สองตัววางที่หลักร้อยครับจากนั้นชุดสามตัวครับผมก็จะนำหลักร้อยสองตัวครับสองเลขสี่นะครับที่ดึงเด่นไว้มาครับที่ดึงเด่นไว้มาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุด สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เก้า ครับจะได้ชุดสามตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดสามตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับสองมาลังต้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนะครับจะได้สอง สอง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า สี่วังหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนะครับจะได้เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า สี่ และ สี่ เก้า เก้า ทั้งหมดจับคู่ได้แปดชุดครับนี่เป็นชุดสามตัวชุดตรงๆแปดชุด มาลุ้นกันครับชุดสามตัวทั้งหมดแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุด เน้นและรองครับดูที่ชุดสองตัวล่างก่อนนะครับในชุดสองล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดในสิบหกชุดสรุปชุดเด่นไว้สี่ชุดครับสี่ชุดเด่นมีสอง สอง สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่เจ็ดสองครับเน้นไปที่เจ็ดสองครับเน้นเจ็ดสองนะครับรองไปที่เจ็ดสี่ครับ รองเจ็ดสี่เน้นเจ็ดสองรองเจ็ดสี่ครับนี่เป็นชุดเน้นรองสองตัวล่างสองตัวล่างครับ จากสี่ชุดสอง สอง สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่เน้นเจ็ดสองรองเจ็ดสี่ครับและมาดูชุดสรุปเน้นรองสองตัวเดียวครับในชุดสองตัวตามสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดสรุปชุดเด่นไว้สี่ชุดครับสี่ชุดเด่นมีสอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า เก้าครับชุดเด่นที่สุดครับเน้นไปที่ครับเน้นไปที่เจ็ดเก้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่เจ็ดเก้าครับ เน้นเจ็ดเก้ารองไปที่เก้าเก้าครับรองเก้าเก้าเน้นเจ็ดเก้ารองเก้าเก้าครับนี่เป็นชุดเน้นรองสองตัวครับจาก สี่ชุดเหลือสองชุดครับเจ็ดเก้าและเก้าเก้าครับมาดูการสรุปชุดเน้นรองสามตัวต่อครับในชุดสามตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดนะครับในแปดชุดนี้ครับในแปดชุดนี้ชุดเด่นที่สุดครับผมเน้นไปที่สองเจ็ดเก้าครับเน้นไปที่สองเจ็ดเก้าครับเด่นสุดคือสองเจ็ดเก้าครับ เน้นสองเจ็ดเก้าส่วนชุดรองครับรองไปที่นะครับสี่เก้าเก้าครับรองสี่เก้าเก้าครับเน้นสองเจ็ดเก้ารองสี่เก้าเก้าครับนี่เป็นชุดเน้นรองสามตัวจากแปดชุดนะครับเหลือสองชุดครับสองเจ็ดเก้าและสี่เก้าเก้ามาลุ้นกันครับชุดเน้นรองสองตารางสองชุดครับเจ็ดสองและเจ็ดสี่เน้นรองสองวันสองชุดครับเจ็ดเก้าและเก้าเก้าเน้นรองสามตัวสองชุดครับสองเจ็ดเก้าและสี่เก้าเก้าจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในชุดสามตัวหรือจะอยู่ในกลุ่มแปดชุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดมีสูตรคำนวณ ก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับมาดูชุดสี่ตัวนะครับชุดสี่ตัวผมจะนำชุดเน้นรองสองตัวล่างสองชุดครับเจ็ดสองและเจ็ดสี่จับคู่กับชุดเน้นรองสองตัวสองชุดครับเจ็ดเก้าและเก้าเก้าครับจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีเจ็ดสอง เจ็ดเก้าครับเจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เก้าเก้านะครับเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าและเจ็ดสี่ เก้าเก้าทั้งหมดสี่ชุดครับนี่คือชุดสี่ตัวชุดตรงๆสี่ชุดหวยลาวพัฒนามาลุ้นครับชุดสี่ตัวทั้งหมดสี่ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้ายสี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตาราง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับในชุด สี่ ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สี่ ชุดครับ สี่ชุดนี้สรุปฟันธงชุด สี่ ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่ เจ็ดสองเจ็ดเก้า ครับ เจ็ดสองเจ็ดเก้า ครับ สาม ตัวบนเน้นไปที่ สองเจ็ดเก้า ครับ สองเจ็ดเก้า ครับ สอง ตัวบนเน้น เจ็ดเก้า ครับ เจ็ดเก้า ครับ สองตัวล่างเน้น เจ็ดสองเจ็ดสอง นี่เป็นชุดสรุปฟันธงครับเลขท้าย สี่ ตัว สาม ตัวบน สอง ตัวบนและสองตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับมาดูการสรุปชุดเด่น สอง ตัวนะครับจากเป็นซึ่งเป็นชุดที่เดินดีมาแล้วครับในชุด สอง ตัวบนล่างมีดังนี้ครับในชุด สอง ตัวก็จะมี สอง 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 สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า ทั้งหมด แปด ชุดใน แปด ชุดนี้เป็นชุดเด่น สอง ตัว จะมาได้ทั้ง สอง ตัวบนทั้ง สอง ตัวล่างนะครับหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลนะครับจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านไหนครับถ้าท่านโชคดีแล้ว อยากจะให้กำลังใจในการสนับสนุนกับแอดมินก็ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ให้ เอฟ ซี ครับท่านที่โชคดีครับโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ทำการสนับสนุนกันตลอดมาครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปครับและขอให้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ